โอเค ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาเฉลยใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม ปักธงชาติไทย ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำชี้แจงของใบกิจกรรมนี้กันนะครับ คำชี้แจงนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนโปรแกรมเพื่อทำภารกิจปักธงชาติไทยบนยอดเขา โดยวาดธงชาติไทยให้สมบูรณ์ สามารถปรับเปลี่ยนสคริปต์จากบล็อกคำสั่งที่กำหนดให้นะครับ โดยในใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม นะเขาจะมีสคริปต์ให้นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนมาดาวน์โหลดสคริปต์นะครับ ซึ่งคุณครูได้ทำการเขียนสคริปต์ในหนังสือตรงนี้ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนดาวน์โหลดสคริปต์โดยการสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเลยครับ เข้าไปที่กล้องโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ครับ แล้วก็เข้าไปเลยครับ เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code เสร็จนะครับ โทรศัพท์ก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บวิทยาการคำนวณนะครับ เราจะมาทำการดาวน์โหลดนะครับ เราจะมาทำการดาวน์โหลดไฟล์กัน โดยการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ให้เรามาคลิกที่สามขีดซ้ายบนครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาคลิกที่คำว่าโค้ดครับ จากนั้นมันก็จะมีรายละเอียดของโค้ดให้เรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม นะครับ ปักธงชาติไทย ดังนั้นนะครับ เรามาเลือกใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม ปักธงชาติไทยครับ คลิกเลยครับ มันจะเด้งไปหน้าดาวน์โหลดนะครับ ให้นักเรียนทำการดาวน์โหลดนะครับ โดยการมาคลิกที่ลูกศรชี้ลงนะครับ จากนั้นนะครับมันจะทำการดาวน์โหลด กำลังดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งข้อความด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ กดย้อนกลับนะครับ แล้วก็ไปที่สามขีดนะครับ เพื่อเข้าโปรแกรม Scratch สามขีดนะครับ แล้วก็มาคลิกที่คำว่าโปรแกรมนะครับ จากนั้นให้เรามาคลิกที่คำว่า Scratch ครับ เพื่อเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมา เมื่อเราเปิดโปรแกรม Scratch มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำโปรแกรม Scratch ของเราให้เป็นแนวนอนนะครับ โดยการเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ขยับให้เป็นแนวนอนนะครับ ถ้ามันเต็มหน้าจอแบบนี้ครับ นักเรียนสามารถขยายหน้าจอออกได้นะครับ โดยเลือกที่แท็บด้านบนสีฟ้านะครับ หรือว่าแท็บด้านข้างกากบาทโฆษณาไปครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการโหลดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับมาคลิกที่คำว่าแฟ้มนะครับ หรือถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถกดเปลี่ยนภาษาได้ตรงลูกโลกตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราสามารถเลือกภาษาได้นะครับเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ครูจะใช้เป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ จากนั้นให้เรามาคลิกที่คำว่าแฟ้มเลยครับเพื่อเปิดไฟล์ จากนั้นนะครับเมื่อเราคลิกที่คำว่าแฟ้มแล้วนะครับ เราจะมาทำการอัปโหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับเรามาคลิกที่อัปโหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของคุณเลยครับ จากนั้นมันจะเด้งนะครับให้เราเลือกไปที่ไฟล์ส่วนตัวครับ หรือของนักเรียนคนไหนไม่ขึ้นคำว่าไฟล์ส่วนตัวให้นักเรียนคลิกที่ไฟล์ก็ได้นะครับแต่ของครูมีนะครับครูจะคลิกที่ไฟล์ส่วนตัว ครับ เราจะเข้าไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะครับจากนั้นครับเมื่อขึ้นมาหน้านี้นะครับครูจะมาคลิกที่คำว่าดาวน์โหลด นะครับซึ่งขั้นตอนนี้ครับโทรศัพท์แต่ละเครื่องอาจจะมีขั้นตอนที่ไม่เหมือนกันนะครับนักเรียนต้องหาไฟล์ที่นักเรียนดาวน์โหลดไว้ในเครื่องให้เจอนะครับเพื่อทำการเปิดไฟล์นะครับ โดยเครื่องของคุณครูเนี่ยครูใช้ Samsung Galaxy เอส สิบ Plus นะครับซึ่งวิธีการเปิดก็จะเป็นดังตัวอย่างนะครับเรามาคลิกที่ดาวน์โหลดครับ จากนั้นนะครับเราจะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม ปักธงชาติไทยอ่ะเรากด เลือกเลยครับ และกดเรียบร้อย จากนั้นโปรแกรมก็จะดาวน์โหลดไฟล์ให้เรานะครับ เมื่อโปรแกรมดาวน์โหลดไฟล์ให้เราเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ไฟล์ดังรูปเลยนะครับเราลองกดธงเขียวดูนะครับเราจะได้ผลลัพธ์ดังรูปนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะได้ผลลัพธ์ดังรูปนะครับซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาจะให้นักเรียนวาดธงชาติไทยนะครับ โดยเขาจะมีข้อมูลมาให้ก่อนอื่นนะครับเรามาอ่านข้อมูลที่เขาให้มาก่อนนะครับข้อมูลที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับเรามาดูมุมขวา นะครับ หน้าจอทางด้านขวากันนะครับ โดยข้อมูลประกอบที่เขาให้มาครับเขาบอกว่าสัดส่วนของธงชาติไทยนะครับ เป็นดังนี้เลยนะครับโดยความยาวของธงชาติเนี่ยจะยาวเป็นเก้าส่วนนะครับเก้าส่วน ส่วนของสีแดงนะครับธงสีแดงจะหนึ่งส่วนนะครับ ส่วนของสีขาวนะครับจะหนึ่งส่วน ส่วนของสีน้ำเงินนะครับจะสองส่วน นะครับส่วนสีขาวหนึ่งส่วนครับแล้วก็สีแดงนะครับหนึ่งส่วน ก็จะบอกส่วน ต่างๆของธงชาติไทยของเรานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เรามาดูต่อนะครับ เรามาดูต่อ เขาแนะนำบล็อกเพิ่มเติมครับ โดยบล็อกเพิ่มเติมที่เขาแนะนำคือบล็อก set pen color ก็คือการกำหนดสีปากกานะครับ เราสามารถกำหนดตั้งค่าสีปากกาด้วยได้นะครับ โดยใช้บล็อก set pen color นะครับ และอีกบล็อกหนึ่งนะครับคือ set size to หนึ่งนะครับ ก็คือ เซตขนาดไซส์ของปากกานั่นเองนะครับ แล้วก็พื้นหลังนะครับ อันนี้ครูครูให้นักเรียนดาวน์โหลดแล้วนะนักเรียนไม่ต้องรู้ก็ได้ ซึ่งพื้นหลังนะครับเขาใช้พื้นหลังก็คือ slope นั่นเอง นะครับ ใช้พื้นหลังเป็น slope เนาะ รายละเอียดเขาให้มาแค่นี้นะครับ เราจะทำการวาดธงชาติไทยนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเขาวาดส่วนด้านบนนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็คือส่วนสีแดงกับส่วนสีขาวด้านบน ทีนี้เราจะมาวาดต่อนะครับ ส่วนสีน้ำเงิน ส่วนสีขาวด้านล่าง และก็ส่วนสีแดงด้านล่างครับ โดยส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะให้เราวาดทั้งหมดสองส่วนนะครับ ดังนั้นเรามาดูโค้ดกันก่อนนะครับ ว่าโค้ดเนี่ย บอกอะไรเราบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายโค้ดก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ เมื่อนักเรียนเห็นภาพแล้วเนี่ยนักเรียนจะได้ เข้าใจนะครับว่าเราควรเขียนอะไรต่อไปดี เดี๋ยวครูขอย่อหน้าจอให้มันเล็กลงนะครับ ให้โค้ดใหญ่ขึ้นนะครับ เรามาดูโค้ดนะครับ รายละเอียดของโค้ดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับมีลบ ทั้งหมดนะครับ ตั้งขนาดปากกาเป็นสิบนะครับ ยกปากกาขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้งสีปากกาเป็นสีเทา นะครับทำไมถึงต้องตั้งเป็นสีเทา เพราะว่าสีเทาคือสีของด้ามธงนะครับ ด้ามธง จากนั้นครับเราจะกำหนด แกน x นะครับ เท่ากับศูนย์ แกน y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือ ตำแหน่งตรงนี้นั่นเอง นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะจะหลดปากกานะครับ หรือ เอาปากกาจิ้มลงนะครับ ค้างไว้ เมื่อเราจะหลดปากกาเสร็จนะครับ เราจะทำการเหินนะครับหนึ่งวินาทีจาก จุด เดี๋ยวครูจะขีดให้ดูนะครับ จากจุดนี้นะครับ แล้วก็เหินขึ้นไปหกสิบ นะครับ เราก็จะได้เสาธง เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีให้เราเห็นภาพเนาะเป็นสีเทานะครับ จากจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เหินขึ้นแบบนี้นะครับ ไปพิกัดที่หกสิบนะครับ เหินขึ้นไปพิกัดที่หกสิบนะครับคำสั่งนี้นะครับ เหินขึ้นไปพิกัดที่หกสิบ จากนั้นนะครับ เราจะ ไปที่พิกัดที่ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับหกสิบ ก็คือพิกัดตรงนี้นะครับ พิกัดตรงนี้ นี่นะครับ จุดตรงนี้ครับ จุดตรงนี้เนี่ย y เท่ากับหกสิบนะครับ จุดด้านบนธงสีแดงด้านบนครับ เราจะเริ่มที่ y เท่ากับหกสิบนะครับ อ่า แล้วเราก็ตั้งค่าสีธงเป็นสีแดงนะครับ แล้วเราก็จะโหลดปากกาตรงจุดนี้ จากนั้นนะครับ เราทำไงต่อ เราจะเริ่มลากนะครับ เราจะเริ่มลากตั้งแต่จุดจุดนี้นะครับ ไปทางด้าน ท่านไหนครับ จากจุดจุดนี้นะครับไปทางด้าน x เท่ากับเก้าสิบนะครับเก้าสิบก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับโอเค ขอซูมออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับสรุปให้ฟังง่ายๆคำสั่งไหนบ้างเป็นคำสั่งที่ เรา วาดธงนะครับ ครูจะหยิบออกมานะครับ ทีละชุด เรามาดูกลุ่มคำสั่งก้อนแรกนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตนะครับครูจะให้เห็นทีละก้อนนะครับก้อนนี้ก่อนนะครับ ก้อนนี้เนี่ยที่ครูแกะมาให้ดูนะครับ ก้อนนี้นะครับก้อนนี้เนี่ย คือ การวาด เสาธงนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะลอง ใส่เฉพาะเสาธงแล้วกันครับถ้าสมมติครูใส่ก้อนนี้ลงไปในบล็อกนะครับแล้วลองกดธงสีเขียวดูเนี่ย เราจะสังเกตว่ามันจะวาดแค่เสาธงนะครับอ่ะลองกดธงเขียวดูนะครับ มันจะวาดแค่เสาธงนะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะวาดเสาธงนะครับให้นักเรียนสังเกตที่บล็อกนะครับ ให้เราตั้งค่าสีเป็นสีเทาเสาธงนะครับแล้วเราก็เริ่มตำแหน่งแรกนะครับที่ตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์นะครับและก็ y เท่ากับลบหนึ่งร้อยคือตำแหน่งจุดนี้นะครับจุดแรก ของเสาธงจากนั้นนะครับเราจะเอาปากกาจรดลงไปนะครับแล้วก็ทำการ เหินนะครับก็คือ เลื่อนขึ้นข้างบนไปถึงตำแหน่งที่ y เท่ากับหกสิบก็คือตำแหน่งแนวตรงนี้นะก็คือเลื่อนขึ้นมาหกสิบนั่นเองนะครับ โอเคเสร็จแล้วเรามาดูคำสั่งต่อไปนะครับคำสั่งต่อไป คำสั่งก้อนนี้นะครับก้อนนี้ อะไรนะครับ คำสั่งก้อนนี้นะครับก้อนที่สองคือการวาด คำสั่งก้อนนี้คือการวาดธง ด้านบนสีแดงนะครับโดยเริ่มตำแหน่งที่ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับหกสิบ หกสิบในที่นี้คือด้านบนสุดของธงนะครับหกสิบ นะครับดังนั้นนะครับดังนั้น ตำแหน่งบนสุดของธงนี้คือ y เท่ากับหกสิบนะครับ เมื่อเรากำหนด ตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนสีธงนะครับให้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็จรดปากกาจากนั้นนะครับเราเหิน ไปตำแหน่งที่ x เท่ากับเก้าสิบนะครับ มันก็จะเหินตามรูปนะครับเดี๋ยวครูจะ ตีเส้นให้ดูนะครับ คำสั่งนี้เนี่ยนะครับคำสั่งนี้เนี่ยมันจะเหินตั้งแต่ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้ แล้วก็ตรงไปจนถึง x เท่ากับเก้าสิบนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวครูจะลองใส่ บล็อกคำสั่งนี้ดูนะครับ ครูจะลองใส่บล็อกคำสั่งนี้ ปึ๊บอ่ะครูใส่แล้วลองกดธงเขียวครับมันก็จะวาด เสาแล้วก็วาดธงสีแดง แบบนี้ โอเคไหมครับ อ่ะต่อไปครับเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา แกน x เท่ากับ ศูนย์แกน y เท่ากับห้าสิบนะครับก็คือลงมาอีกสิบช่องนะครับลงมาอีกสิบช่อง ช่อง ช่องของธงสีขาวนั่นเองนะครับลงมาสิบช่องนะครับ นี่นะครับ ช่องของธงสีขาว โดยบล็อกนี้นะครับเราจะเริ่มที่ตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์คือตรงนี้นะครับ y เท่ากับห้าสิบก็คือด้านล่างของธงสีแดงนะครับ จิ้มจุดให้นักเรียนเห็นชัดนะครับด้านล่างของธงสีแดงนะครับถ้าสมมติเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นหกสิบ มันจะมาทับเส้นสีแดงครับดังนั้นเราต้องขยับลงมาสิบหน่วยนะครับ เราต้องขยับลงมาสิบหน่วยก็คือ หกสิบลบสิบนะครับก็เหลือห้าสิบนะครับดังนั้นตำแหน่งต่อไปของธงสีขาวก็ต้องลงมาหนึ่งหน่วยอ่ะลงมาสิบหน่วยนะครับต้องลงมาสิบหน่วยดังนั้นเราต้องกำหนด y เป็นห้าสิบนั่นเองนะครับ จากนั้นเราตั้งค่าสีปากกาเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะโหลดปากกา ครับแล้วก็เริ่มเหินจากจุดสีฟ้านะครับ อ่า จากจุดสีฟ้าเนี่ยนะครับ มาทางขวาเท่ากับ x เท่ากับเก้าสิบมันก็จะขยับมาแบบนี้นะครับ ลองใส่บล็อกแล้วลอง กดธงเขียวดูครับ วาดเสา วาดเส้นสีแดงวาดเส้นสีขาวแบบนี้เป็นต้น ต่อไปถ้าคุณครูอยากวาด ธงส่วนสีน้ำเงินล่ะครับเรามาดูโจทย์ก่อนนะครับ ในโจทย์นะครับในส่วนของธงสีน้ำเงินเนี่ย เราต้องวาดทั้งหมด สองครั้งใช่ไหมครับ วาดทั้งหมดสองครั้งเพราะว่า มันมีทั้งหมดสองส่วนนะครับซึ่ง เส้นที่เราวาดเนี่ยมันมีแค่หนึ่งส่วนนะครับ เส้นที่เราวาดมันมีแค่หนึ่งส่วนดังนั้นนะครับ จริงๆมันมีสองวิธีนะครับเราสามารถกำหนดเป็น ยี่สิบเลยก็ได้นะครับหมายถึงว่าเส้นของ ดินสอปากกาเนี่ยเราสามารถกำหนดเป็นยี่สิบเลยก็ได้แต่คุณครูจะกำหนดทีละสิบแล้วก็วาดสองครั้งนะครับอ่ะทีนี้วิธีการนะครับครูจะทำการ duplicate บล็อกของ สีขาวขึ้นแล้วกันนะครับครูจะ duplicate บล็อก ของเส้นสีขาวอ่ะครูจะทำการเอานิ้วจิ้มค้างไว้นะครับจากนั้นมันจะมีกล่องข้อความได้ขึ้นมาให้เราคลิกที่คำว่าทำซ้ำครับ อ่ะเมื่อเราคลิกที่คำว่าทำซ้ำนะครับเราจะมาลากต่อด้านล่าง นะครับ จากนั้นนะครับครูจะมาทำการแก้ไขนะครับ อันแรกที่เราต้องแก้ไขคือพิกัดนะครับซึ่งพิกัดของธงสี น้ำเงินเนี่ย เราต้องแก้เป็นพิกัดของธงสีขาวลบด้วยสิบนะครับซึ่งพิกัดของธงสีขาวคือห้าสิบดังนั้นนะครับพิกัดของธงสีน้ำเงินก็ต้องเป็นห้าสิบลบสิบก็จะเหลือสี่สิบนะครับ พิกัดของธงสีขาวก็เป็นสี่สิบนะครับแล้วก็เหินเนี่ยเราต้องแก้จากห้าสิบตรงนี้นะครับเป็นสี่สิบเช่นเดียวกันนะครับ แก้จากห้าสิบตรงนี้เป็นสี่สิบเช่นเดียวกัน นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการเปลี่ยนสีนะครับจากสีขาวนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรครับ จากสีขาวเราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับตรงช่องนี้เราจิ้มลงมาเลยครับแล้วเราก็จะทำการเลือกสีได้ จิ้มจิ้มก่อนนะครับ พอเราจิ้มเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการเลือกสีได้นะครับเดี๋ยวครูจะเลือกหาสีน้ำเงินครับวิธีการเลื่อนครับเราเลื่อน เลื่อนตรงสีนะครับขยับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสีน้ำเงิน พอเจอแล้วเราก็เลื่อนแท็บอันที่สองนะครับ ครูได้สีน้ำเงินเรียบร้อยนะครับก็คลิกที่หน้าจอตรงพื้นที่เขียนสคริปต์ตรงไหนก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราลองกดธงสีเขียวดูผลลัพธ์นะครับว่าผลลัพธ์ของเราได้เป็นเส้นสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับ แบบนี้ โอเคพอเราได้เส้นสีน้ำเงินแล้วนะครับซึ่งเส้นสีน้ำเงินเนี่ยในโจทย์เขาบอกว่าต้องมีสองส่วนใช่ไหมครับตอนนี้เราวาดเส้นสีน้ำเงินแค่ส่วนเดียวดังนั้นนะครับครูจะทำการ duplicate อีกรอบนะครับทำซ้ำอีกรอบนะ วิธีการทำซ้ำครับเราลากดึงนี้ออกมาก่อนนะครับดึงนี้ออกมาก่อน นะครับเพื่อคัดลอกแล้ว เอานิ้วจิ้มค้างไว้ครับ เอานิ้วจิ้มค้างไว้ แล้วก็คลิกที่ทำซ้ำครับแล้วก็มาวางข้างล่าง อ่ะทีนี้ เราวาดธงสีน้ำเงินส่วนข้างบนแล้วใช่ไหมครับส่วนที่หนึ่งต่อไปเราจะมาวาดส่วนที่สองเราก็ต้องกระเถิบปากกาลงมาอีกใช่ไหมครับ สิบหน่วยนะครับจากตอนแรกเนี่ย แกน y อยู่ที่สี่สิบ ต่อไปเราขยับลงมาสิบหน่วยก็ต้องเอาสี่สิบลบ เท่าไหร่ครับ เอาสี่สิบลบสิบใช่ไหมครับก็จะแก้เหลือเท่าไหร่ครับ สามสิบหน่วยขยับลงมานะครับ อ่ะ เมื่อเราแก้เสร็จแล้วเราลองดูผลลัพธ์ครับเราจะได้ธงสีน้ำเงิน นะครับสองส่วนแบบนี้ นะทำไมมันเบี้ยวอ่าแล้วได้สังเกตไหมครับทำไมมันเบี้ยวเพราะว่าเรายังไม่ได้แก้ข้างบนนะครับเราต้องแก้ทั้งสองสองสองอันนะครับ ทั้ง จุดเริ่มต้นนะครับไปที่ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับ สามสิบอันนี้คือจุดเริ่มต้นของเส้นนะครับแล้วก็เหินเก้า x เท่ากับเก้าสิบ y เท่ากับสามสิบเนี่ยคือจุดสิ้นสุดนะครับเมื่อกี้คุณครูยังไม่ได้กำหนดจุดเริ่มต้นก็เลยทำให้ธงของครูเบี้ยวนะอ่ะลองกดใหม่ดูนะครับกดธงเขียว ลองวาดดูนะครับ โอเคอ่ะเราได้เส้นสองเส้นแล้วนะครับเรียบร้อยต่อไปเราจะมาวาดเส้นสีขาวและก็เส้นสีแดงตามลำดับนะครับอ่ะทีนี้วิธีการวาดเส้นสีขาวนะครับเหมือนเดิมครับ เราจะทำการ อ่ะเราจะทำการคัดลอกเหมือนเดิมครับเดี๋ยวครูขอย่อ บล็อกให้เล็กลงเนาะ อ่ะครูจะทำการคัดลอก โค้ดชุดนี้นะครับวิธีการคัดลอกคลิกค้างครับ ทำซ้ำครับ ก็ มาต่อจากนั้นครูจะแก้ไขนะครับโดยธงสีขาวเนี่ยจะขยับลงมาจากธงสีน้ำเงินนะครับอีกสิบหน่วยจาก ธงสีน้ำเงินเนี่ย y เท่ากับสามสิบเราจะขยับลงมาอีกสิบหน่วยนะครับก็คือเอาสามสิบลบสิบก็เหลือยี่สิบใช่ไหมครับ แก้ที่จุดเริ่มต้นแล้วก็แก้ที่จุดสิ้นสุดนะครับก็แก้เป็นยี่สิบ ยี่สิบ จากนั้นเราจะเปลี่ยนสีตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาว โอเคเรียบร้อยแล้วลองกดธงสีเขียวดูผลลัพธ์ครับ ปึ๊บ ค่อยๆทำไปเนาะ อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราเหลือส่วนสุดท้ายก็คือวาดธงสีแดงนะครับเหมือนเดิมครับเราจะทำการ ดึงบล็อกนี้ออกมาเพื่อทำการคัดลอกนะครับ จิ้มค้างไว้ครับ จิ้มค้างไว้ทำซ้ำครับ จากนั้น เอามาต่อนะต่อเสร็จแล้วเราต้องแก้อะไรบ้างนะครับส่วนแรกคือจุดเริ่มต้นนะครับ ตอนแรกเนี่ย สี ขาวใช่ไหมครับ สีขาวของเรานะครับ สีขาวของเรามาทำไมครับ ธงสีขาวของเราเนี่ยมัน อยู่ที่ตำแหน่ง y เท่ากับยี่สิบเราต้องขยับลงมาสิบดังนั้นเราต้องแก้นะครับเป็นยี่สิบลบสิบนะครับจะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสิบนะครับ แก้ทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด จากนั้นเราจะแก้สีขาวเป็นสีแดงนะครับสีแดง ขยับมาขวาสุดเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราลองกดธงสีเขียวดู ดูผลลัพธ์นะ อ่า ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ อ่ะเราลองกดเต็มจอดูผลลัพธ์ โอเคเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว อ่าเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ทำการแคปหน้าจอนะครับครูขอแค่ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับให้นักเรียนวาดมา โดยใช้โปรแกรม Scratch แล้วก็แคปหน้าจอนะครับหรือว่าเอาโทรศัพท์ถ่าย รูปก็ได้นะครับแล้วก็ส่งใน Google Classroom นะครับ อ่ะก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการเฉลยใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม ปักธงชาติไทยนะครับ หากนักเรียนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คุณครูด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ